สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน แล้วก็กลับมาเจอกับวิดีโอ Best Product of 2016 นะคะ เมื่อปีที่แล้ว 2016 ใช่ไหมแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะมาช้ามากเลยอะแต่ก็ดีกว่าไม่มานะ เรามาเริ่มกันที่สกินแคร์ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเมย์อย่างที่บอกมีไม่เยอะเลยนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือจะเป็นตัวมามองตัวนี้ ตลอดทั้งปีอะตัวเนี้ยประทับใจที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าเนื้อ texture ดีมาก แล้วก็ช่วยให้ความชุ่มชื้นผิวแล้วหน้า นุ่มมากตอนใช้กลิ่นก็หอม คือดีแล้วใช้ได้นานด้วยอะแล้วก็อีกตัวนึงนะคะเป็นสกินแคร์ที่เปลี่ยนมาใช้ช่วงนี้แล้วก็คงจะใช้ยาวๆต่อไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Kiehl's ค่ะ Kiehl's Hydro Plumping Retexturizing Serum Concentrate นะคะ คือตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนเซรั่มแหละที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเหมือนแบบเติมน้ำให้ผิวนะคะ แล้วก็ refresh ผิวอะเมย์รู้สึกว่าช่วงตะกี้เมย์มีอาการแบบผิวขาดน้ำเนาะ หน้ามันแต่ก็ลอกอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ตัวนี้เข้ามากอบกู้นะคะ ก็ happy มากนะจ๊ะ โอเค หมดจากสกินแคร์แล้วปะไปเครื่องสำอางเลยเร็วไหม foundation เนี่ยนะคะ เมย์มีแนะนำ2ตัวแหละนะคะ ก็คือถ้า โอ้ยเมย์เคืองตา foundation เนี่ยนะคะ ถ้าถามว่าตัวไหนแน่นมากปกปิดดีมากแบบ full coverage มากๆเนี่ยต้องตัวนี้ค่ะ Marc Jacobs นะคะ Remarkable Full Coverage Foundation ไม่รู้ว่าชื่อถูกไหมนะ ก็ประมาณนี้แหละ ตัวนี้นี่นะคะเมย์ได้ลองใช้บ่อยแล้วเหมือนกันนะ ตั้งแต่เมย์ซื้อมาเมื่อประมาณแบบปลายๆช่วงพฤศจิกายนใช้มาบ่อยแล้วก็รู้สึกว่ามันแน่นจริงอะแล้วมันเหมาะกับคนหน้ามันมากๆ เพราะว่าคุมมันด้วยนะ มันแห้งคุมมันแล้วเพราะฉะนั้นใครที่หน้าแห้งเนี่ยไม่รอดอะไม่รอดจริงๆเมย์ว่ามันไม่ค่อยไหว แล้วเมย์เองที่ช่วงหลังๆมีอาการหน้าลอกไปด้วยเนี่ย ก็บางทีก็ต้องใช้ตัวนี้ผสมกับตัวอื่นๆ ที่มันชุ่มชื้นมากขึ้นนะ แต่แบบเอาตัวนี้เพื่อช่วยเรื่องการปกปิดอะมันแบบมันแน่นจริงๆอะใครแต่งหน้าออกงานนี่คือแบบนิดเดียวจบเลยนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ใครที่แบบหน้าแห้งนะคะ แล้วก็ไม่ได้เน้นอะไรที่มันแบบปกปิดมากๆ ต้องการความชุ่มชื้นผิวอยู่นะคะ เมย์ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ Estee Lauder Double Wear Nude Cushion Stick Radiant Makeup นะคะคือเขาเป็นรองพื้นที่มาในรูปแบบ cushion stick แบบนี้ เหมือนจะใช้งานง่าย แต่เอาจริงอ่ะมันไม่ได้ใช้งานง่ายไปกว่า cushion แบบตลับหรอกนะไม่ว่าอันนั้นใช้ง่ายกว่า เพราะว่าอันนี้ตัวหัวฟองน้ำมันเล็กไปนะคะ แล้วมันก็ค่อนข้างจะ control อะไรยากนิดนึงเนาะ เกลี่ยยาก ตัวรองพื้นมันจริงๆอ่ะคือแบบบางเบาแล้วก็สีรองพื้นสวย เข้ากับผิวให้ผิวที่เป็นธรรมชาติ ดูไม่โบ๊ะดูไม่หนา ดูเป็นธรรมชาตินั่นเองทุกคนโอเค ต่อไปนะคะ แป้งฝุ่นเนี่ยปีนี้นะคะเมย์ยกให้เป็นของ Tree นะคะ คือ Tree อ่ะดีมากๆตรงที่ข้างในอะค่ะเขาจะมีเป็นเหมือนตะข่ายกองแป้งอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแป้งที่ติดออกมาถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆอ่ะมันจะเป็นแบบอนูที่ละเอียดมากๆ อย่างลอร่าเนี่ยถ้าใครหน้าแห้งมากๆเนี่ยนะคะ ก็คืออาจจะดูแบบแห้งเกินไปเนาะ อย่างเมหน้ามันก็ใช้ลอร่าเมอร์เซ่ได้ ของทรีก็ชอบคือมันได้ความแบบเป็นผิวดีนะคะ แต่งตาปีนี้เมย์ใช้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ใช้แต่อะไรเดิมๆนะคะ ตัวที่หยิบบ่อยที่สุดแล้วก็แบบพกเดินทางบ่อยที่สุดนะคะ จะเป็นของ The Balm นะคะ Nude Tooth นะ ข้างในนะคะเขาจะมีทั้งโทนสีที่ใช้ได้แบบปกติทั่วไปแถวนี้เนาะ แล้วก็สีเข้มๆที่เอาไว้แต่งแบบแต่งหน้าเต็มได้ คือเมย์ชอบ pigment เขามัน pigment แบบ แน่นมากจริงๆอ่ะแล้วก็เป็น palette ที่หยิบใช้บ่อยที่สุด ถึงแม้ว่ามันจะใหญ่ไปหน่อยนะ แต่เมย์ก็แบบพกเดินทางบ่อยอยู่เหมือนกัน เออ ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน คอนซีลเลอร์นะคะ ปีนี้เนี่ย จริงๆก็ลังเลระหว่าง NARS Radiant Creamy Concealer อะไรนั่นอยู่ แต่ว่าสุดท้ายเลือกให้เซซานละกันนี่ คือมันดีตรงที่สีมันตรงพอดีด้วยแหละ เนื้อมันดีอ่ะ เนื้อมันเกลี่ยง่ายนุ่ม แล้วก็ปกปิดกำลังดีนะคะ ไม่แห้ง ไม่เป็นคราบ มันก็ประมาณนี้คือมันโอเคอ่ะ คือ NARS เมย์ว่ามันยังแบบหนาไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วแต่การใช้งานที่ชอบนะ คิ้วนี่นะคะ ปีที่แล้วเมย์ไม่มีเป็น best ตัวไหนเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าใช้เยอะมากแล้วก็ถูกใจไปหมดมันไม่ได้แย่อะไรทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้มีเฮ้ยไม่ธรรมดา เพราะว่ามีคนพบแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออเราชอบตัวนี้จริงๆนะคะ ก็คือของ Facio ค่ะ มันชื่ออะไรอะมันไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะ เมย์ซื้อที่ญี่ปุ่นนะอันเนี้ยแล้วคือด้านหนึ่งมันจะเป็นปลายพู่กันแบบนี้ สีมันจะธรรมชาติพอไปอยู่ที่คิ้วอ่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งใช่ปะปลายฟองน้ำแบบนี้ ซึ่งปลายฟองน้ำมันเรียวเล็กแล้วก็สีสวยมาก แล้วก็ทาทับกันแล้วมันจะได้ความเป็นธรรมชาติ ใช้เวลาในการเขียนคิ้วน้อยลงจริงๆ แต่คือเมย์ไม่รู้ว่ารุ่นนี้มันมีขายในไทยหรือเปล่า เพราะเมย์ซื้อมาจากญี่ปุ่นไง แต่ Facio ในไทยน่าจะมีแต่หายากนิดนึง ดีที่แม่ซื้อมาเยอะจะไปขโมยของแม่มาใช้นะคะ <laughs> เออประมาณนี้แล้วก็คิ้วอีกตัวหนึ่งนะ ที่ปีนี้เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์เมย์มาก ก็คือคิ้วแบบ tattoo อะคือของ Cathy Doll นะคะ คือไอเนี้ยมันเป็นเหมือน tint เจลสักคิ้วก็คือเหมือนทาไปแล้วมันก็จะแห้งๆเป็นแผ่นๆใช่ป่ะแล้วเราก็ดึงออกคิดออกปะแล้วคราวนี้เมย์ก็ใช้ตอนอยู่บ้าน พอใช้ตอนอยู่บ้านก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันอยู่นานจังอาจจะเพราะเราไม่ได้แบบเช็ดหน้าเยอะอะไรเงี้ยมันเลยอยู่เป็นอาทิตย์เลยเมย์ก็เลยแบบอุ้ย Amazing เวลาเมย์ไปเที่ยวอ่ะเมย์ก็เลยต้องแบบโปะคิ้วก่อนให้เรามีคิ้วเวลาขึ้นเครื่องเวลาล้างหน้าหน้าสดมันก็จะไม่ได้แย่อะไรมากก็คือเราจะยังมีคิ้วตลอดแล้วเมย์ว่ามันดีตรงที่มันติดทนมากเนาะอายไลเนอร์ปีนี้ไม่มีนะคะเพราะว่ามันดีทุกอันอ่ะแบบโอ้ดีดีดีหลายอันจริงๆอ่ะขอข้ามนะครับทุกคนต่อไปมามาสคาร่ามาสคาร่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่เมย์อึ้งมากว่าแบบมันจะยาวและทนไปไหนนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นมาจอริก้ามาจอก้านะคะเป็น Lash Expander Long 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 นะคะ ซึ่งตัวนี้เคยพูดไว้ในวิดีโอแต่งหน้าสักอันอะว่ามันแบบเฮ้ยมันจะยาวไปไหน แล้วก็มันทนมาก เห็นปะว่ามันมีเส้นแบบไฟเบอร์เยอะแบบเยอะจริงๆ แล้วตัวนี้มันจะเป็นตัวต่อขนตาให้เรา ปัดไปแล้วมันก็เห็นว่านี่ฉันมีขนตานะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่ตกเลยอะแล้วมันจะทนไปไหนไม่รู้คือเมย์แต่งไปมาลดีฟเมย์ก็แบบว่ายน้ำแบบเครื่องสำอางทั้งหมดหายไปหมดแล้วนะ สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือมาสคาร่าค่ะ คือไม่เข้าใจแล้วแบบล้างออกยากมากประเด็น แต่เอาว่าทนแล้วก็ไม่แพนด้าชัวร์ สุดยอด ที่ทาตาอีกอันนึงนะคะ ที่ชอบมากๆเนี่ยก็คือเป็นของ L'Oreal นะคะ ตัวนี้เป็น Super Liner V Sculpture นะคะ มันจะเป็นหัวฟองน้ำแบบนี้ที่ตรงปลายเนี่ย มันจะจุ่ม Eyeshadow ไว้ตลอด มันใช้งานง่ายมากคือแบบแปะแปะไปมันก็เหมือนจะ blend ได้เลยอะคิดออกไหมเนี่ยแล้วสีมันสวยนะคะ อันนี้ของ L'Oreal ดีมากเมย์มีหลายสีแล้วก็สีที่ชอบก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ เพราะว่าจะเอามาแต้มๆที่หางตาแล้วแบบสวยเลย ใช้บ่อยมาก พูดถึงบ่อยมากก็ให้มันเป็น best product ไปเถอะเนาะ ต่อไปนะคะมาพูดถึงที่วิงวิงใต้ตาเมเนี่ยต้องมีวิงวิงใต้ตาตลอดเพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบน่ารักดีนะคะปีนี้ใช้ทั้งปีเลยนะไม่ค่อยหยิบอันอื่นมาใช้เลยก็คือจะเป็นของ Etude House นะคะเป็น Bling Bling Eye Stick มั้ง Eye Shadow หรือ Eye อะไรEye Stick วิงจริงวิงจังมากทุกคนแบบแล้ววิงมันสวยมันมีวิงเม็ดใหญ่แซมๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยสวยดีนะคะเป็นสีที่เหลือบสวยแล้วก็ทาไปบางๆนิดเดียวเนี่ยมันก็ติดใต้ตาแล้วแบบสวยเลยแก้มเนี่ยที่ติดทนมากไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าพูดถึงบ่อยมากแล้วนะคะนี่ก็คือ Sephora ค่ะ Sephora ตัวนี้เป็นสี Hey Jealousy มันเป็น blush on ที่แต้มนิดเดียวสีก็ติดเยอะมากแล้วมันก็ได้สีใสๆคือมันอาจจะดูเป็นสีแบบเข้มไปนิดนึงใช่ปะแล้วมันก็ได้ลุคที่มันแบบสดใสดีและที่สำคัญมันติดทนมากปกติเมย์ไม่ค่อยแบบหวังอะไรกับ blush on มากเพราะว่าเดี๋ยวมันอยู่บนหน้าเราถูๆแล้วมันก็หลุดคิดออกปะแต่ตัวนี้แบบอยู่ทนอยู่นานมากไปเที่ยวกับเมย์นี่คือแบบแก้มมาอยู่ทั้งวันอะเพราะตัวนี้เลยนะคะ blush on อีกตัวนึงที่หยิบมาใช้บ่อยมากในปีนี้นะคะแล้วก็ชอบมากสีสวยน่ารักก็คือ Jill Stuart ตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นแบบรุ่น9ช่องอะเมย์ไม่รู้ว่าชื่อเต็มๆนี่เรียกว่าอะไรนะข้างหลังมีแต่ภาษาญี่ปุ่นสีนี้นะคะเป็นเบอร์18 Sunny Smile ค่ะคือมันจะเป็นแบบ9ช่องที่รวมทั้งสีชมพูสีส้มๆนิดนึงสีขาวพอปัดวนๆรวมกันแล้วเนี่ยแบบหุยสีมันนมน่ารักมากแบบนมแบบสดใสอะไม่ได้จืดไม่ได้ซีดเกินไปแล้วก็หุยน่ารักอ่ะอันนี้แบบอันนี้ไปแบบไปกับเมย์บ่อยมากเหมือนกันนะคะไฮไลท์ปีนี้นะคะอาจจะแปลกไปนิดนึงเนาะไม่ค่อยมีใครพูดถึงใช่ไหมแต่เมย์ชอบมากก็คือเป็นไฮไลท์ของ Laura Mercier นะคะตัวนี้เป็นไฮไลท์เบอร์01นี้อันที่เมย์ได้มานี่คือเป็นไซส์แบบ Exclusive คือมันเล็กแต่ว่าเขามีตลับจริงๆที่มันแบบใหญ่มากก็คือเป็นอย่างนี้มันเป็นไฮไลท์ที่เหลือบพอดีไม่เหลือบเยอะเกินไปแวววาวเกินไปจนหน้าดูมันนะคะ เนี่ยเห็นไหมมันมีความแบบเหลือบธรรมชาติธรรมชาติอะแล้วเมย์ชอบมันเป็นไฮไลท์ที่ control ง่ายควบคุมง่ายปัดง่ายออกมาสีสวยด้วยต่อไปนะคะมาถึงลิปสติกจะบอกว่าปีนี้เนี่ยจริงๆใช้เยอะมากใช้อะไรเดิมๆด้วยนะคะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่แบบ amazing อีกแล้วนะคะทุกคนตัวนี้ก็คือ Maybelline New York นะคะเป็น เมย์ไม่รู้ชื่ออ่ะมันคือ lip tint อะไรสักอย่างอ่ะมันไม่มีชื่อที่ตรงนี้ด้วยสีที่เมย์ชอบคือสีเบอร์01กับ02นะคะจะชอบ01มากกว่าเพราะว่ามีความส้มมากกว่านะคะเขาบอกมาว่าเป็น tint เมย์ก็โอเคทาเหมือน tint ทั่วไปมารู้สึกแบบเอะใจตรงที่เฮ้ยทำไมมันมันด้วยอ่ะมันให้ความเงาความมันแล้วมันก็ทำให้ปากไม่แห้งนี่คือข้อดีที่แบบหาไม่ได้จากที่ไหนคะทุกคนพูดเลย คือมันเวลาทามันจะเป็นเนื้อบางๆไม่ได้เข้มอะไรมากเอ๊ะหรือนี่ก็เข้มอยู่ไม่รู้อะแต่ว่ามันจะมีความเงาอะเมย์จะหาความเงาเห็นไหมทุกคนเห็นปะเวลาอยู่บนปากอะมันจะเหมือนเราทาลิปมันที่มีสีแต่ติดทนแบบ tint ไม่รู้จะอธิบายไงจริงๆแต่น่าจะสุดท้ายสำหรับการแต่งหน้าเนาะคือแปรงแต่งหน้าจริงๆอะอยากเอามาพูดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ลืมหยิบไปอะตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยใช้อันอื่นอีกเลยตัวนี้นะคะคือแปรงปัดแก้มของ RMK ทุกคนคะตั้งใจฟัง RMK ค่ะเพราะว่าคนถามเมย์เยอะมากแล้วเมย์ก็เข้าใจว่าเมย์ตอบไปตลอดแต่ว่าทุกคนก็ยังบอกว่าทำไมน้องเมย์ไม่ตอบคะว่าใช้แปรงอะไร นี่คือของ RMK นะครับทุกคน นี่เมย์จะให้ดูว่า1ขนาดมันพอดีกับตรงแก้มเราตรงนี้ ไม่ใช่ปัดไปแล้วแบบอ้าวแก้มแดงไปทั้งยวงเนื่องจากแปรงปัดแก้มใหญ่มากกระจายสีเกินไปใช่ไหมอันนี้ก็คือจะเป็นแบบอยู่ในบริเวณที่เราแบบสามารถแบบเลือกได้แล้วก็ถ้าเราอยาก blend สีให้มันฟุ้งอะตัวนี้ก็ทำได้ดีคือขนแปรงมันฟุ้ง คือใช้แปรงเนี้ยปัดแก้มยังไงก็สวยอะ สีจะไม่เป็นก้อนไม่เป็นอะไรเลย มันอยู่กับเมย์มาหลายปีมากๆซักหลายรอบขนไม่เคยร่วงไม่เคยเสียทรงไม่เคยอะไรเลย เฮ้ยมันดีจริงๆ แปรงอีกอันหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือแปรงสำหรับลงรองพื้นเมย์ชอบของ Real Technique มากๆ ตัวนี้คือรุ่นอะไร Expert Face Brush นะคะ คือมันเป็นแปรงลงรองพื้นแบบแน่นๆอย่างเงี้ย แล้วมันเกลี่ยรองพื้นเนียนเร็วมาก ใช้ง่ายมาก ลืมแบบฟองน้ำไปเลยอะปีนี้ไม่ใช่ปีของฟองน้ำจริงทุกคน ต่อไปนี่นะคะมาถึงสิ่งที่แบบจะเขินจะอายจะอะไรดีก็ไม่รู้นะคะ ก็คือเกี่ยวกับเส้นผมอะ <laughs> แต่ไม่ใช่ยาสระผมนะทุกคน เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอก ก็คือแปรงนะคะ แปรงเขาไม่ใช่แปรงนี่หวีหลายคนอาจจะเอ๊ะนี่มันแปรงขัดเสื้อผ้าขัดอะไรนะ ขัดรองเท้าหรือเปล่าไม่ใช่ มันคือแปรงหวีผมนี่คือหวี Tangle นะคะ ใช้นี้มาตั้งนานแล้วแหละ แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเขาอยู่กับเรามาหลายปีทำไมเราไม่เคยพูดถึงเขาเลยวะอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแปรงที่ใช้หวีได้ดีเวลาที่ผมมันพันกันมาก ซึ่งเข้าใจไหมป้าเมย์จะไม่ค่อยหวีผม แล้วก็เวลาหวีทีมันจะทรมานใช่ไหมแล้วก็จะมีแปรงตัวนี้ช่วยชีวิตไว้ มันก็จะสบายหวีผมแล้วมันก็ไม่ค่อยพันกันมาก อายจัง ต่อไปเนี่ยมาถึงของกินนะ นี่จะบอกว่ามีของกินที่เป็น best product ของปีนี้ ซึ่งขอโทษด้วยมันอาจจะไม่ได้มีในไทยนะคะ แต่ว่าหวังว่ามันอาจจะมีในไทยก็ได้เมย์ก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเมย์ซื้อมาจาก Family Mart ที่ญี่ปุ่นนะ ตัวนี้นะคะก็คือบวยของ Family Mart นะ ถ้าทุกคนจำได้ว่าเมย์ชอบบวยคันโลสีชมพูเมื่อประมาณแบบปลายๆแบบปีที่แล้วใช่ปะแต่เมย์มาค้นพบว่าบวยเนี้ยอร่อยกว่ามากแบบคนละรสชาติแบบ อันนี้มีความกลมกล่อมละมุนกินง่ายกว่า แล้วก็ไม่เค็มเกินไป ไม่หวานเกินไป เฮ้ย อันเนี้ยดีกว่ามากเนี่ยทุกคนแล้วจะบอกว่าเนี่ยหมดแล้ว ค่อยๆกินแบบประหยัดนะ ยังไม่มี plan ไปซื้ออีกที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วเดี๋ยวต้องลำบากไปหาคนแบบ pre-order มาอีก อันเนี้ยเหลือซองสุดท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยรักษาเยี่ยงชีพนะ ใครมาขอเมย์ก็จะไม่ให้กินนะคะ ใครได้ไปญี่ปุ่นนะหอบมาเยอะๆแล้วก็หอบมาฝากน้องเมย์ด้วยนะคะ น้องเมย์รออยู่นะจ๊ะมาถึงสิ่งสุดท้ายนะคะที่เป็น best product ของปีนี้แล้วก็จริงๆเป็นมา 3 ปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งเคยพูดถึงเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือสมุด planner ค่ะนี่ อยากให้ดูว่าจริงๆเมย์เป็นคนจดสมุด planner ตลอดนะคะ เพราะว่าขี้ลืมว่าแบบวันนี้ต้องทำอะไร แล้วก็แบบงานจะลืมงานตัวเองก็จะมี planner ไว้ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นสีทองแบบนี้ ของปีนี้เป็นสีนี้นะคะ เป็นสีน้ำเงิน เพราะว่าไม่เห็นสีทองกับสีเงินแล้วว่าเสียดายมาก อยากได้สีทองชอบสีทองดูดิ มันวิบวับวิบวับดีนะคะ มันเป็นสมุด planner ที่ไม่ได้เล็กเกินไปจนเขียนยาก พอดีอ่ะ พกพาก็ได้บาง แล้วก็ไม่ได้ต้องดูแลอะไรมาก คือมันแบบมันอ่อนๆ มันแบบมันอะไรได้ มันแข็งแรงอยู่นะเมย์ก็จะแบบมี plan งานในเนี้ยตลอดนะ มันก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยในนี้ หลักๆที่เมย์ใช้ก็คือจะเป็นหน้าพวกนี้นะคะ ที่มีตารางเล็กๆ พวกนี้เมย์ก็จะเขียนว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง มีกำหนดส่งงานวันไหนอะไรอย่างเงี้ย ดีอ่ะ เวลาจะทำงานเราก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ เปิด planner เราได้เลย ราคาไม่ถึง100มั้งเดานะ ไม่125ก็แบบแถวๆเนี้ย100กว่าบาทถูกมากแล้วใช้ได้ทั้งปี แล้วมันก็มีบันทึกแบบรายรับรายจ่ายอย่างนี้ด้วย ถ้าใครสะดวกบันทึกนะ แต่เมย์มีบันทึกรายรับรายจ่ายในโทรศัพท์ไง ก็เลยไม่ได้จดในนี้นะ มีเป็นโน้ตสรุป มีเป็นแบบบันทึกเงินออมเงินกู้อะไรอย่างเงี้ย คือเอาจริงเมย์ไม่ได้ใช้พวกนี้หรอก เมย์หลักๆเมย์ใช้เป็นไอ้ตัวตารางนี่แหละ เพราะว่ามันง่ายดีนะคะ เปิดง่ายดีแล้วก็รู้สึกถูกจริตกับอะไรแบบเนี้ย มันไปกับเราได้ดีอ่ะ เออ เผื่อใครชอบสไตล์เดียวกันนะคะ ก็ลองไปดูได้เนาะที่ B2S ลองไปดู โอเคนะคะ ก็หมดไปแล้วนะสำหรับ Best Product of 2016 ปีที่แล้วที่ผ่านมานะคะ มีอะไรหลายอย่างที่เหมือนเดิมบ้าง เปลี่ยนไปบ้างนะ แต่ก็รวบรวมมาให้ทุกคนได้ดูกันนะ วันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอตัวไปแล้วนะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ เดี๋ยวปีนี้ก็จะมีคลิปแต่งหน้าอะไรเยอะๆออกมาอีกนั่นแหละนะจ้าทุกคน ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ที่ดีนะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะ วันนี้เมย์ไปแล้ว สวัสดีค่ะ เย้ ดีใจอ่ะก็จะขุดตัวเองขึ้นมาถ่ายวิดีโอได้อ่ะทุกคน อยากจะบอกว่าน้องเมย์ใช้เวลาหลายวันมากเลยนะ ในการแบบบิวอารมณ์ตัวเองมานั่งถ่ายวิดีโอในวันนี้ แล้วเราก็เอาชนะตัวเองได้แล้วค่ะทุกคน